สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการตั้งค่านะครับ ปิดการโพสต์แบบไม่ระบุตัวตนในกลุ่มของ Facebook ของเรากันนะครับก็ในสำหรับคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็ในส่วนของเอ่อก่อนเอ่อเริ่มต้นนะครับ ผมจะให้ แสดงในส่วนของการโพสต์แบบไม่ระบุตัวตนก่อนนะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่ส่วนของดินสอตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าโพสต์แบบไม่ระบุตัวตนกันอยู่นะครับ ก็แสดงขึ้นมาตาม pop-up กันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไป ตั้งค่ากันนะครับ ก็ไปที่ส่วนของรูปดาวนะครับ ด้านบนขวามือนะครับ ที่จะเป็นส่วนการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของเอ่อการตั้งค่ากันอีกรอบนะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองด้านบนขวามือกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาในส่วนของการตั้งค่ากลุ่มกันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อน เลื่อนลงไปส่วนของด้าน ล่างๆนะครับ ก็จะมีส่วนของหัวข้อที่เขียนว่าจัดการการพูดคุยนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของการโพสต์แบบไม่ระบุตัวตนนะครับ ซึ่งตอนนี้เปิดอยู่นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของการโพสต์แบบไม่ระบุตัวตนกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการโพสต์แบบไม่ระบุตัวตนกันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังในส่วนของปุ่มนะครับ ที่เขียนว่าผู้ ผู้คนสามารถส่งโพสต์แบบไม่ระบุตัวตนได้ในกลุ่มนี้นะครับ ก็ให้ทำการปิดกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกปิดกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบันทึกกันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างซ้ายมือกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกบันทึกกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการบันทึก ในส่วนของการตั้งค่ากันนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในส่วนของการตั้งหน้าการตั้งค่ากลุ่มกันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับ ก็เข้ามาในส่วนของหน้ากลุ่มกันนะครับ refresh สักหนึ่งรอบนะครับ เมื่อเรา คลิกโพสต์กันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ เมนูที่เขียนว่าโพสต์แบบไม่ระบุตัวตนนะครับ ก็ ไม่มีอยู่ใน กลุ่ม โพสต์เฟซกลุ่ม Facebook ของเรากันแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปแนะนำวิธีการปิดการ โพสต์แบบไม่ระบุตัวตนในกลุ่มของ Facebook นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธี ที่จะให้แสดงส่วนของ คอมเมนต์ทั้งหมดในโพสต์ของ Facebook กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ข่าวหรือโพสต์อะไรต่างๆนะครับ ก็ สำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ สังเกตในคลิปนี้กันนะครับว่าในส่วนของความคิดเห็นนะครับที่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คือจะแสดงขึ้นมาสองรายการนะครับ แต่ว่าพอเราคลิกไปอ่านแล้วมันจะเป็นแค่รายการเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามา ลองทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ความคิดเห็นกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของความคิดเห็นกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเกี่ยวข้องมากที่สุดกันนะครับ หลังจากที่เลือกในส่วนของเกี่ยวข้องมากที่สุดแล้วในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ pop up ด้านล่างขึ้นมากันนะครับ หลังจากที่ pop up แสดงในด้านล่างขึ้นมาแล้ว ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของความคิดเห็นทั้งหมด เลือกไปคลิกไปยังส่วนของความคิดเห็นทั้งหมดกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับ ในส่วนของความคิดเห็นทั้งหมดนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาให้เราเห็นทั้งหมดกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการ ดูความคิดเห็นทั้งหมดในโพสต์ของ Facebook กันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ